น้ำท่วมเมืองนครศรีธรรมราชรอบที่สอง ไม่ได้เชื่อนะครับว่าใน เมืองนครศรีธรรมราชนี้ยังมีปลาขนาดใหญ่ ขนาดนี้ ชาวบ้านนำไส้ไปดัก ได้ปลาชะโด น้ำหนักถึงห้ากิโลครึ่ง นะครับที่ เอ่อแถวแถว หลังโรงเรียนบริบูรณ์ ถนนเบญจมา ท่าอากาศยานนะครับปลาตัวดังกล่าวกับนำมา ชำแหละ ที่บ้านของ นายกเอหรือนายยุทธนาเต็งวง นายกสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดนครศรีธรรมราช วิธีการทำปลาชะโดปลาชะโดนี่เขาว่าจะเป็นปลาที่มีเนื้อจืด เอ่อ ไม่ใครมีคนนิยมรับประทานสักเท่าไหร่ว่าเนื้อมันจืดตัวเพราะนั้นแหละครับ เอ่อถ้าตามบ้านบ้านเรานี่มาทำถ้ามาแกงตามปกติเนื้อจะจืด เอ่อเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ที่เขาจะนำมาต้ม เอ่อเอ่อถั่วดองอ่าอัน ก็จะแก้ปัญหาเนื้อที่จืดได้กับต้มกะทิแล้วก็ค่อนข้างที่จะใส่เกลือลงไปให้มากกว่าปกติสักนิดนึง นะครับทีนี้เมื่อขอดเกล็ดตัดหัว ทำความสะอาดนู่นนี่นั่นแล้วเอาพุง ในส่วนของของเขาเรียกว่าพุงปลานะครับก็คือ เอาดีออกมาที่นี่เอาดีออกมานะครับ คุณโบราณนี่เขาจะใช้วิธีการนี้นะครับ เอาดี ปลาจะโดนั่นแหละกับตัวนั้นแหละนะครับ แล้วก็มาทำให้แตกแตกเสร็จแล้วก็เอามาล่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 าบนบนเนื้อปลานะครับ ตรงที่เป็นเนื้อปลา ล่าให้ทั่ว เสร็จแล้วก็ทิ้งมักเอาไว้สัก สิบนาทีครับพ่อ ให้ ดี ปลาถึงมันมีความคมเนี่ยกับซึมลงไปในเนื้อปลา นะครับนี่คือการแก้ไขปัญหา เนื้อปลาชะโดที่มันจืดได้ นะครับจะทำให้เนื้อปลานี่มีรสชาติดีขึ้น เหมือนกับ ปลาโฉนหรือปลาอื่นๆแบบนี้ครับนี่คือวิธีการแก้ไขปัญหา ของคนโบราณที่คนในปัจจุบันนี้ครับ ก็ยังสืบทอด วิธีการนี้และก็ถือว่าเป็นวิธีการที่ได้ผลนะครับ สรุปก็คือ เย็นนี้นะครับวันที่สิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทีมงานโดยเฉพาะ ชมรมคนรักรถจิ๊บ ก็จะไปรวมตัวกัน ที่บ้านนายกเอยุทธนาแต่งวงช่อยซอยเจริญพร ถนนเทวบุรี ตำบลโพธิ์เสด็จอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชและก็คงจะมี เหล้าข้าวหรือยาดองติดไม้ติดมือไปหนังตายคุณถม นะครับ มีกับเกมก็คือปลาจะโด นักห้ากิโลครึ่ง ต้มถีหรือต้มทั่วดง หัวค่ำนี้พบกันแน่นอนสวัสดีครับ